กราบสวัสดีชาว อาร์ โอ วี ชาว Free Fire ชาว Roblox และชาว Mobile Legends และชาวโลกกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยังอยู่กับผมยูกิ YuGiTo นะครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมและเราก็มาอยู่กับเว็บ ซี ไอ ดี Shop นั่นเองครับ มาวันนี้เราก็มาทำการแจกโค้ดของเว็บนี้กันนะครับ ส่วนเว็บอื่นก็ยังไม่มีแผนเลยนะครับ ก็ไว้คิดใหม่อีกทีนะครับ ก็ถ้าเกิดมีคนสนใจเยอะก็อาจจะลองไปเว็บอื่นบ้างนะครับ อ่า ไว้ค่อยว่ากันนะครับ โอเค เราก็จะมารีวิวเว็บนี้คร่าวๆอีกครั้งนะครับ เออ และอีกอย่างผมเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ แต่ผมลืมกดอัพก็ขอประทานโทษนะครับ ก็เข้าสู่ระบบไปแล้วนะ อ๋อ ไม่เป็นไรหรอก ท่านใดที่ต้องการจะเติมเครดิตเพิ่มก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ใส่ลิงก์และกดและสามารถตรวจสอบ point หรือเครดิตได้ที่ตรงนี้นะครับ สวัสดีชื่อเราแล้วมาดูตรงนี้นะครับ โอเค เป็นเจ็ดบาทยังคาอยู่เท่าเดิมนะครับ และท่านใดต้องการมาสุ่ม ไอ ดี และซื้อ ไอ ดี ก็สามารถมาลองวัดดวงกันได้นะครับ ว่าจะอยากลองวัดดวงอันไหนสินค้าไหน แต่รู้สึกว่าไอ้เก้าบาทนี้จะมีคนสุ่มไปเยอะและซื้อไปเยอะเหมือนกันนะครับผมอ่าและเหมือนว่าเก้าบาทอันนี้ก็มีคนสุ่มเหมือนกันนะครับ ก็ไว้เราค่อยมาลองวัดดวงนะครับ และท่านใดท่านใดต้องเอ้ยท่านใดที่ต้องการมาสุ่มความเกลือก็สามารถมาสุ่มกับปืนอัพเวลตู้ปืนอัพเวลได้นะครับ ตรงนี้กดเล่นเกมแล้วกดไปเลยนะครับผมและจานหลักของเรานะครับ ก็คือโค้ดของวันนี้ก็คือเอ้ยเอ่อรู้สึกจะค้างนะ เอ้ยเกิดอะไรขึ้น สักครู่นะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ พอดีเมื่อกี้คอมค้างนะครับ เราก็เลยต้องการตัดคลิปออกไปนะครับ เพราะว่าเอ่อคอมก็เกิดการกระตุกแล้วค้างครับ ก็เลยลอง restart นะอ่า เราก็มาดูจานหลักของเราวันนี้เลยนะครับ เป็น S E E I D underscore I ใหญ่ O ใหญ่ แล้วก็ D ใหญ่นะครับ อีกครั้งนะครับ S E E I D underscore I ใหญ่ O ใหญ่ และ D ใหญ่นะครับ กดไปเลย ห้า บาทนะครับ โอเค เรามาดู point กันเลยดีกว่า อ่า ยี่สิบสอง บาทแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของทางช่องเราก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม และท่านใดต้องการให้ผมลองเล่นเกมไหน ลอง cast เกมไหน ลองทำเกมไหนและผมคิดว่าจะลอง stream เกมดูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าสนใจแบบไหนยังไงนะครับ และท่านใดท่านใดที่ต้องการจะคุยกับผมเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาทาง ไอ จี ได้เลยนะครับผม ไอ จี YuGiTo นั่นเองครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย